สวัสดีครับข่าวด่วนนะครับนะข่าวด่วนนะครับนะข่าวด่วนเลยนะครับนะสายรายงานมาว่าผู้ช่วยจอร์จพร้อม นะครับผู้ช่วยจอร์จพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะฟ้องกลับนะครับนะ พร้อมที่จะฟ้องกลับ FC ครับงานนี้สนุกแล้วครับ งานนี้สนุกแล้วครับ สายข่าวรายงานมาครับว่าผู้ช่วยจอร์จในนิทานเรื่องนี้พร้อมมากๆครับ แล้วผู้ช่วยจอร์จนะครับพร้อมที่จะฟ้องกลับเต็มระบบเต็มคาราเบล เอาแล้วครับพี่ครับเกิดเรื่องใหญ่ครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน กดหัวใจมารัวๆครับทุกท่าน นะครับกดหัวใจมารัวๆครับทุกคนนะครับ FC ครับล่าสุดนะครับนะ นักข่าวภาคสนามนะครับได้ส่งข่าวล่าสุดมานะครับว่า ตอนนี้ครับผู้ช่วยจอร์จนะครับพร้อมตั้งรับแล้วก็พร้อมที่สวนกลับนะครับบุคคล ที่พยายามกล่าวหาใส่ร้าย ผู้ช่วยจอร์จว่าผู้ช่วยจอร์จจะเป็นคนส่งภาพบ้างเป็นคนนู่นนี่นั่นบ้างซึ่งผู้ช่วยจอร์จนะครับไม่ได้รู้เรื่องอะไรตรงนั้น พร้อมที่จะสวนกลับแบบเงียบๆนะครับเอาแล้วครับงานนี้ นะครับดำแจ๊ะจะว่าอย่างไร เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด พร้อมที่จะสวนกลับนะครับดำแจ๊ะ งานนี้ครับรอติดตามชมครับสนุกแน่นอนครับเมื่อผู้ช่วยจอร์จก็ไม่ยอมเหมือนกันแต่ผู้ช่วยจอร์จไม่ได้ทำคอนเทนต์ ไม่ได้ทำ คลิปตอบโต้แต่จะเล่นกับแบบเงียบๆนะแบบเงียบๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะดำแจ๊ะ แล้วก็ เป็ดปูนปั้น เป็ดหมาลายหรือเป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบนะครับนะ งานนี้เป็ดกาบกาบนะอาจจะสนุกอาจจะต้องเดินทางไป มุกดาหารนะครับนะ นะ นะครับเป็ดกาบกาบนะครับก็จะต้องเดินทางไปมุกดาหารนะครับ FC เพราะนั้นก็อยากจะฝากถึงเป็ดกาบกาบด้วยนะครับนะอยากจะฝากถึงเป็ดกาบกาบว่า เราเจอกันเต็มระบบนะครับเมื่อผู้ช่วยจอร์จณดาวอังคาร เขาไม่ยอมพวกคุณเหี้ยพวกมึงไปกล่าวหามันให้มันเดินทางไกลมันก็สามารถกล่าวหาพวกมึง ให้พวกมึงเดินทางไกลได้เหมือนกันนะเป็ดกาบกาบ นะ ผัวใหม่ดำแจ๊ะ นะครับ นะครับผมได้ข่าวมาว่าไม่ยอมเหมือนกันก็ รอชมข่าวในช่องใหม่ชาละวันแล้วกัน ว่า นะตอนนี้ นะครับตอนนี้ นะครับ ผมก็ยังไม่ทราบว่าหมายถึงหรือยังนะผมก็ไม่ได้ถามนะครับว่าหมายถึงหรือยังแต่ว่าที่อิบุรันพูดอ่ะผมไม่รู้ว่าหมายถึงหรือยังแต่ผมว่าน่าจะยังเนี่ยนะครับนะ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ นะ ก็รอติดตามชมครับนะรอติดตามชมนะครับว่า เรื่องนี้มันจะลงเอยอย่างไร นะครับระหว่างนะครับนะเป็ด กับกาบกับผู้ช่วยจอร์จแล้วก็ ดำแจ๊ะนะครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด นะครับงานนี้ครับสนุกแน่นอนครับเมื่อนะครับนะผู้ช่วย จอร์จณดาวอังคารนะครับไม่ เรียกอะไรอ่ะ ผู้ช่วยจอร์จไม่ยอมเหมือนกันนะงานนี้ มันจะบานปลาย นะมันจะบานปลายทั้งหมู่บ้านเลยนะ เพราะอย่าลืมครับว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยนะครับนะ ก็คือ ผู้ช่วยจอร์จเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนะฮะก็รู้จักกันดี นะครับในนามของผู้ช่วยนะครับนะชาวบ้านคงจะรู้เรื่องครับ ชาวบ้านคงจะรู้เรื่องแหละว่าอีดำแจ๊ะเนี่ยนะครับ เป็นคนให้ผัวใหม่เนี่ย นะครับ ฟ้องผู้ช่วยจอร์จ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับนะนิสัยของดำแจ๊ะเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยมาช่วยเหลือเนี่ย ดำแจ๊ะเนรคุณหมด นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับที่ดำแจ๊ะจะสั่งให้ผัวใหม่ฟ้องผู้ช่วยจอร์จ ขนาดน้องชายยังฟ้องเลย ไหลพระนครยังโดนฟ้องเลย จริงปะไปนับภาษาอะไรกับคนพันนี้ ผมพูดถูกไหมครับขนาด ไหลพระนครน้องชายนะครับที่คานตามกันมายังโดนอีดำแจ๊ะฟ้องเลย นะนับภาษาอะไร ขนาดพ่อแม่ตัวเอง นะครับ ขนาดพ่อแม่ตัวเองก็ยังจะเอาพ่อแม่ตัวเองติดคุกในคดีส่วนอย่างเลย ส่วนอย่างน้อยเลย เป็นนับภาษาอะไรกับผู้ช่วยจอร์จนะครับนะและนับภาษาอะไรกับ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยช่วยเหลือ มันไม่สนใจหมดนะครับนะครับอย่าง ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนเนี่ยอย่างพี่แหม่เนี่ยนะพี่แหม่เยอรมันนะที่อยู่กับพ่อรถไถเนี่ยมันก็กล่าวหาว่าเขาไปมีอะไรกับพ่อ ผัวเก่ามัน นะอย่างพี่สาวผมแดงเนี่ยมันก็ไปกล่าวหา ว่าเขาเนี่ยแอบคุยกันแอบอะไรอุกกิ๊กกันอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกับอดีตผัวอย่างส้มเช้งเนี่ยในนิทานเรื่องเนี้ย ซึ่งเป็นเพื่อนมันนะครับมันยังไปกล่าวหาเขาได้เลย ไปกล่าวหาเขาว่าเขามีอะไรกันทั้งที่มันไม่ใช่นะไอ้สิ นะครับมันไม่ใช่ พวกมึงยังไปกล่าวหากันแบบนี้คือมันไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจครับวันนี้ที่ ผมไม่แปลกใจครับที่วันนี้นะครับนะ ที่อีดำแจ๊สั่งให้ผัวใหม่ ฟ้องผู้ช่วยจอร์จในนิทานเรื่องนี้ผมไม่แปลกใจครับ แล้วงานนี้ผู้ช่วยจอร์จเขาก็ไม่ยอมด้วยนะครับนะผมได้ข่าวมาแล้วนะครับ สายรายงานมาแล้วว่าผู้ช่วยจอร์จไม่ยอมแล้วก็จะพร้อมที่จะสวนกลับ เต็มคาราเบลทุกอัตรานะครับนะ คือพูดง่ายๆคือ มาอย่างไหนก็ได้อย่างนั้นนะครับนะครับมายังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับทำกับผู้ช่วยจอร์จยังไงผู้ช่วยจอร์จก็สวนกลับอย่างนั้นทุกดอก นะก็จะฝากไปถึงดำแจ๊ะนะครับงานนี้สนุก ไม่พอใจเพื่อนเหรอ ไปกล่าวหาเพื่อนว่าเพื่อนส่งรูปภาพให้คนนู้นคนนี้มึงส่งภาพให้ใครบ้าง มึงแน่ใจเหรอมึงแน่ใจมึงสติดิคิดดิคิดดิคิดดิ คิดดิคิดดิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ คารูบูตา นี่ให้แดกกาแฟจนหล่อได้ดำมึงคิดดิมึงคิดดิ มึงส่งภาพนี้ให้ใครบ้าง นะ คิดสักนิดนึง นะคิดสักนิดนึง นะครับคนอย่างมึงมันเนรคุณคนอีดำแจ๊ะ นะมึงทำร้ายพยานปากพยานในคดีดังทุกคนเลย นะ นกฮูกมึงก็ไปทำร้ายมัน นะผู้ช่วยจ๊อด ส้มเช้ง นะครับตำรวจ ทุกคนเป็นพยานให้มึงหมดมึงยัง ทำนั่นเลยแล้วครอบครัว ทุกคนนะเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าพยาน นี่แหละครับคือดำแจ๊ะ นะครับนิสัยสันดานเป็นอย่างนี้ นะ นะครับก็ฝากให้คิดด้วยให้คิดพิจารณา นะครับงานนี้ครับสนุกแน่นอนครับโปรดติดตามครับโปรดติดตามว่าวันนี้นะครับจระเข้นะครับจะมีอะไรผมก็จะรีบอัปเดตให้กับพี่น้องประชาชน ได้สดับรับชมกัน นะครับว่ามีอะไรคืบหน้าไหมอะไรเป็นยังไง ก็จะมาอัปเดตให้กับ FC ทุกคนนะครับนะได้รับทราบข้อมูล นะครับอย่าไปฟังบูหลัน FC อย่าไปดูมันนะอย่าไปให้ค่ามัน ประกาศตรงนี้เลยว่าอย่าไปดูมัน ถ้ามีอะไรเนี่ยดูพวกเราเดี๋ยวผมเนี่ยจะอัปเดตให้ มีอะไรผมก็จะอัปเดตให้อย่าไปดูมันครับบูหลันนะครับเลอะเทอะนะครับนะ อย่าไปดูมันนะครับเลอะเทอะเปื้อนไปใหญ่ คนประเภทนี้นะครับ FC ครับนะ ไม่สมควรที่จะมีค่าอะไร โอเคครับนิทานครับ